สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาทำแมปอีเวนต์คริสต์มาสในเกม Thai Donate กันนะครับ เป็นเกมเจ้าของเดียวกับ city banna เลย ในวันนี้ผมจะมาปลดล็อกไอเทมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เริ่มจากภารกิจแรกเลยนะครับ เป็นกล่องของขวัญด้านบนตรงนี้ ให้คุณผู้ชมตามหาไอเทมให้ครบทั้ง ยี่สิบ ชิ้นนะครับ
โอเค
เริ่มจากจุดแรกนะครับ ตรงบ้านเรือนไทยละกันง่ายดี มาครับ ไปสีม่วง ต่อมาชั้นสองนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สองอัน ไล่ชิดขอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงกังหันอันนึงนะครับ ตรงนี้ด้านหลังเลยจากบ้านเรือนไทยเนาะ กล่องสีดำสาม ไล่เปลี่ยนกันต่อเลยนะครับ ด้านหน้าเลยครับสี่กล่องสีเขียว ปึ๊บ ร้านก๋วยเตี๋ยวมีสองอันนะครับ เป็นด้านหลังตรงนี้จุดเนียนมากครับ ผมเจอจุดสุดท้ายเลยแล้วก็ในร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ ห้า หกเฮียครับเบี่ยงกันต่อ ด้านนอกยังไม่หมดเนาะ นี่เป็นโซนช็อปครับ ดูเลยละกัน ด้านหลังครับเนียนๆหนึ่งกล่อง ปึ๊บ บนโขดหินอันนึงนะครับแปดชิ้นแล้ว เบี่ยงกันต่อเลยนะครับ โฟกัสที่ด้านบนเลยเนาะ กระโดดขึ้นไปเลยครับ จังหวะนี้ วิ่งอ้อมนิดนึงมันติดเนาะ นี่ครับเนียนมาก หรือใช้มุมกล้องสูงๆก็ได้ครับ สามารถมองหาไอเทมได้เหมือนกัน แถวไอติมอันนึงครับ เห็นแวบๆเลยครับ สีแดงๆ ครึ่งทางแล้วนะครับ ตรงโขดหินครับ ตรงที่ตกปลา ไล่เปลี่ยนกันต่อครับ อันนี้น่าจะวนลูปแล้วล่ะ เดี๋ยวผมลงเลยละกัน สิบเอ็ด ครับผม นี่ไล่เช็คเลนกลางแล้วเนาะ เดี๋ยวตรงช็อปต้องไปอีกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่หมด เปลี่ยนทางขวาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เนียนมากครับ กล่องม่วง ปึ๊บ บนช็อปเลยนะครับ ชั้นสองกับชั้นสาม ตรงนี้กล่องหนึ่งครับ ตรงเสา ชั้นแรกเคลียร์แล้วเนาะ เดี๋ยวไปชั้นบนก่อน เริ่มจากชั้นสามก่อนละกันครับ นี่ครับกล่องสีฟ้า น่าจะมีใบเดียวครับ ถ้าจำไม่ผิด ไปชั้นสองกันต่อ หนีแบบทางลัดเนาะ อยู่ตรงนี้ สิบห้าครับ ที่เหลือก็ตรงกลางแมปเลยครับผม นี่ครับหลังป้ายเลยครับเนียนๆ ที่มีลูกศรนะครับ เหลือสี่ชิ้น ในบ้านนี้อันนึงครับผม สิบเจ็ด ของฟ้าฟ้าครับด้านหน้า สิบแปด ปึ๊บ สิบเก้าครับ ในน้ำเนียนมาก แย่แล้วเหลือกล่องหนึ่ง เดี๋ยวขอนึกก่อนนะครับ เจอแล้วครับอย่างเนียนครับผมตรงนี้ลืมไปได้ไง ตรง shop เลยนะครับ หลังโขดหินครับผม ตรงป้ายร้านค้าที่ donate เนาะ ตอนนี้ได้ไอเทมครบแล้วนะครับ ผมก็จะไปรับแลกเลยละกัน อยู่ตรงนี้เลยครับฟึบ กด confirm เลยครับผม เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็ได้บูธขายของไปเลยนะครับ บูธ donate เนาะ ต่อมานะครับที่ผมจะปลดล็อกครับคือ สอง อันนี้ ซึ่งผมไปฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ความคล่องแคล่วของคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ความขยันนะ วิธีการฟาร์มที่ให้ได้ candy นะครับก็คือตรงนี้เลยครับ แล้วก็ขุดไปเลย นี่ครับแย่งเขามาได้นะครับ อันหนึ่งประมาณนี้ครับ ไล่ขุดเรื่อยๆ ถ้าหลายคนก็จะลำบากครับ แนะนำให้ไปที่ map คนน้อยๆก็ได้เนาะ เมื่อฟาร์มจนครบครับ ก็มาทำการซื้อเลยครับ ปลดล็อกกันไป confirm ฟึบ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ ครับผม เรียบร้อยครับ นี่ผมก็พาเช็คครับ สามารถดูได้ในบูธเลยเนาะ เอาเป็นบูธว่างๆละกัน ตรงนี้เลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้สามารถที่จะ donate บริจาคได้นะครับ มาทำการตั้งบูธแล้วกด edit เลย นี่ครับ กดที่บูธ edit ครับ ที่ปลดล็อกจะอยู่ในนี้หมดเลยครับผม นี่ครับด้านล่างครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ ปรากฏปุ๊บก็ได้ตามนี้เลยครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้หรือจะใช้เป็นคลาสสิกก็ได้ครับผม หากคุณผู้ชมไม่รู้วิธีการ donate ครับ นี่เลยครับ เขาอธิบายได้ละเอียดมากๆ สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Robux เลยครับ คุณผู้ชมแค่ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำนะครับ แล้วก็มาตั้งบูธให้เขาเปย์ได้เลยครับผม ซึ่งมีคนได้นะครับ เยอะมากมายตามนี้เลยนะครับจำนวนต่างๆ หลังจากที่ปลดล็อกบูธเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาฟาร์มที่เป็นช็อกโก้นะครับ อันนี้ได้มาจากการตกปลาเลยครับ ให้คุณผู้ชมมาตรงบ่อนี้เท่านั้น แล้วก็ตกไปเลยครับ รอการสุ่มคล้ายๆ ตกปลาฟาร์มของใน map roleplay ทั่วไปเลยนะ อันนี้คือไม่ได้ครับผม ต้องตกไปเรื่อยๆ นี่ครับได้มาแล้ว
โอเค
คือจะบวกทั้งสองอย่างครับ ช่วงอีเวนต์จะบวกช็อกโก้ด้วย ไอเทมนี้ครับสามารถซื้อได้ใน game pass ตรงนี้เลยครับผม แต่ราคามันจะสูงหน่อยนะครับ อันนี้คือร้อย candy ครับ ก็สามารถที่จะกดซื้อได้ แต่รู้สึกว่ามันเหมือน bug อะไรก็ไม่รู้นะ ผมสามารถกดใช้ได้เลยในช่วงแรก ที่ยังไม่ได้ซื้อบูธเนาะ นี่ก็น่ารักดีนะครับ อ๋อ แล้วก็จะมีบูธหนึ่งนะครับที่ผมลืมไปก็คือบูธก๋วยเตี๋ยว ซึ่งผมได้ทำการฟาร์มทานก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชาม บูธจะอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ อืม ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการฟาร์มนะครับ ให้คุณผู้ชมกดเมนูไหนก็ได้ครับ มาสักอย่างหนึ่ง แล้วมานั่งรับประทานได้เลย สามารถ ทำได้สูงสุดถึง สาม จานนะครับ แล้วมานั่งฟาร์มเรื่อยๆครับ ตรงนี้เลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชามครับผม นี่ผมจะกินให้ดูเลย แต่ละเมนูนั้นจำนวนคำไม่เท่ากันนะครับ ที่ผมชอบทานก็คือขวาสุดครับ เก้า คำก็หมดแล้ว บางเมนูก็คือ สิบสอง คำเลยทีเดียว แต่ต้องการเสพความ roleplay ก็สลับเปลี่ยนเมนูได้ครับ จะได้ไม่น่าเบื่อ ได้มาแล้วครับหนึ่ง point นี่ผมก็ฟาร์มไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเหมือนกันก็ซื้อเลยละกัน แต่ในนี้มันขึ้นว่าหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวลองซื้อดูก่อน มันหนึ่งร้อยห้าสิบนะแนะนำว่าให้ทานครบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเขาอาจจะลงเลขผิดครับผมนี่ก็ได้บูธมาแล้วนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ช่วงกลางๆเลยอุ้ยอันนี้ผมชอบเลยนะครับมันดูเหมือนมารับประทานอาหารพอดีเลยเนาะอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งอย่างต่อมานะครับจะเป็นการนำ point ที่ได้มานะครับจากด้านล่างหากคุณผู้ชมยืนอยู่ในเกมครับจะได้รับนาทีละห้า point แล้วก็ได้จากการรับประทานก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง point ต่อชามนึงแล้วก็ตกปลานะครับวิธีการหา point ก็คือสามอย่างนี้เลยรถทั้งหมด สามคันที่ผมจะซื้อมีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับห้าร้อย point นะเนาะงั้นมาซื้อกันเลยดีกว่าผมก็ตื่นเต้นนะคือผมตั้งใจที่จะฟาร์มเกมนี้มากๆครับมันมีอะไรที่น่าสนใจดีเพลินดีครับผมนี่ครับกดซื้อไปเลยโอ้ได้แล้วครับแต่ point ลดนะซื้อไปครับอีกคันนึงเหมาไปเลยครับผมเรียบร้อยครับเงินก็เหลืออยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อมาผมก็จะทำการ donate ดูครับมันสามารถที่จะทำได้จริงๆเดี๋ยวผมหาร้านก่อนละกันเอาสักสองร้านเนาะนี่แหละครับสอง Robux นี่ครับกดซื้อไปแล้วอีกร้านหนึ่งละกันขอตังค์กินขนมได้เลยครับประมาณนี้เลยครับและนี่ก็คือ map อัปเดตล่าสุดของ Thai Donate ครับคุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อใน อี พี ต่อๆไปของเกมนี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ